ภาพในช่วงนี้จะสวยมากค่ะ ดีใจค่ะ ได้มี โอกาสมาเก็บภาพให้พี่น้องชมนะวันนี้ สวัสดีจ้า มาพบกันในบรรยากาศสดชื่นมากๆพี่น้องจ๋าในสวนพอเพียงของเรานะคะ วันนี้อากาศติดลบสิบสองค่ะ ทุกอย่างกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ ตอนนี้มายืนอยู่ที่บ่อ ปลาเล็กๆในสวนของเรานะคะ เป็นอีทหรือว่าเป็นน้ำแข็ง หนาแล้วค่ะ แล้วก็น้ำที่เราตักเอาไว้ ในถังในกระมังกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ด้านนอก เพราะว่าอากาศติดลบสิบสองค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องชมบรรยากาศก่อนที่พระอาทิตย์จะ รับ ชายคาไปนะ ภาพมหัศจรรย์เลยจ้ะ อากาศติดลบสิบสองนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์นี่ดวงโตมาก มาเก็บภาพบรรยากาศในรั้วในสวนมาฝากพี่น้องกันนะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะรับชายคาไปค่ะ ฟินมาก ทุกอย่างกลายเป็นน้ำแข็งไปโดยปริยายจ้ะ บ่อน้องปลานี่ก็ เอ่อเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะคะ ก็ยังดีที่ เอ่อเปิดท่อน้ำให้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 ออกซิเจนเอาไว้ค่ะ โอ้โหพระอาทิตย์ดวงโตมากค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาชมรอบๆเนาะ เพราะว่ามุมนี้มันจะได้แสงอาทิตย์พอดีเลยค่ะ ทุกอย่าง ถูกสะกดไปด้วยความเยือกเย็นพี่น้อง นี่นะมีคนอิจฉาในช่วงฤดูร้อน <laughs> ไม่รู้จะสงสารในช่วงฤดูหนาวหรือเปล่า ใบร่วงหล่นทั้งหมดค่ะ ต้นมงต้นไม้พืชผักผลไม้ไม่เหลือหรอกค่ะ เป็นบ้านเมืองที่แปลก แปลกมาก นี่ก็ต้นจัสมินเนาะ บ้านเราก็ เอ่อมันไม่ผลัดใบแบบนี้เนาะมันก็เป็นช่วงฤดูร้อน แล้วก็ฤดูหนาวไอเย็นเจ็บๆแบบนี้ไม่ค่อยมีเห็นไหมคะมุมสวยๆตรงนี้หายไปหมดเลย จากภาพในฤดูร้อนอ่ะนะ ก็ถือว่าเดินออกกำลังกายแหละพี่น้อง ว่าจะพาพี่น้องเข้าป่าอยู่แล้วค่ะ อากาศเขาไม่เริ่มอุ่นขึ้นมาเลยต่ำที่สุดก็คือเจ็ดองศานะคะ ติดลบนะเจ็ดองศา คุณเลมโบ้บอกว่า เอ่อให้อยู่บ้านแล้วปลุกเขา ถ้าบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยเขาไม่ตื่นแล้ว ให้ไปปลุกเขาด้วยเพราะว่าโทรศัพท์ของเขาแห้งแล้ว ที่มันตั้งนาฬิกาได้นะจ๊ะ แห้ง เมื่อคืนนี้ไปทำงานแล้วก็ สวนกับเพื่อนที่เพื่อนออกกะพอดีก็เลยฝากให้เพื่อนเอา โทรศัพท์ไป เข้าศูนย์หรือไงเนี่ยค่ะ โหพี่น้องจ๋า เฉาหมดเลย เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ โหขอให้รอดนะลูกเอ้ย เอฟ ซี รอดูอยู่นะ กุหลาบพันปีของเราค่ะเนี่ยเขาจะเฉาจะช้ำ ใบแบบว่าเนี่ย ห่อตัวทั้งหมดแล้วสิบสององศาติดลบอะพี่น้อง โหปีนี้รู้สึกว่าเขาเฉาเยอะเลยนะคะเนี่ย ไหมใบ ใบเฉาหมดเลยอะ ไม่ต้องตกใจนะ พี่น้องค่ะรอลุ้นต่อไปค่ะ อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยค่ะเขา เขาไม่ไหวค่ะไม่ไหว หรืออาจจะเป็น ของปีที่แล้วก็ไม่รู้แต่ไม่น่าจะใช่นะ โอ้โหพี่น้องเอ้ย กุหลาบพันปีโรสเด รุสเดเดรอนค่ะไปเลยเนี่ย เนี่ยลุ้นกันต่อไปพี่น้องค่ะมีอะไรตื่นเต้น ตลอดเวลาแหละมาไวไปไวค่ะ บ้านเมืองเขาจะเปลี่ยนแปลงแบบว่าให้เราได้ ได้ศึกษาน่ะให้เราศึกษาแล้วตื่นเต้นน่ะเหมือนอย่างคุณแก้วใสๆบอกว่า มันมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลาเลยค่ะ เมื่อเช้านี้ แสงแดดจ้าเลยจ้ะพี่น้องแดดแรงมาก แต่หนาวมากเพราะว่าแสงแดดเขามาแผดเผา เผาอ่า หิมะที่มันเกาะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะแล้วก็ความหนาวมันกระจายมันจะหนาวเย็นมาก ในธงชาติของเรา ก็ยังนิ่งอยู่นะอ๋อ อืมก็ปลิวสวัยนิดๆค่ะ ตอนนี้คือขุดไม่ได้นะ มันฝรั่งรอว่าจะทำ กะหรี่ปั๊บให้คุณเลมโบ้ยังขุดมันฝรั่งไม่ได้เพราะว่าดินแข็งค่ะ <laughs> ขนาดนี้กันเลยนะพี่น้อง หัวแก่นตะวัน ก็ว่าจะมาตัดเอาต้นเขาออกก็ยังไม่มีเวลาค่ะ ถ้าหิมะมาแล้วต้นมันเอ็นแล้วก็ มันจะทำให้ หัวมันลอยขึ้นมาแต่ว่าดินแข็งอย่างเงี้ยคงไม่ลอยหรอก นะคะแปลงมันฝรั่งของเรา พืชผักที่มันขึ้นมานี่มันจะแข็งแรงมากคนกินถึงได้แข็งแรงเพราะว่ามันผ่านสงครามความหนาวมาแล้ว <laughs> ป่าละเมาะตรงนี้ที่เราตั้งใจเก็บใบเอาไว้รีวิวพี่น้องปีนี้เข้ามาไม่สวยค่ะฝนตกเฉอะแฉะ ร่วงหล่นไปโดยที่ไม่ได้รีวิวใบสวยๆเลย นี่ค่ะ โอ้โห มาดูกันค่ะ นี่ถังน้ำของเรานะคะ ถังสองร้อยลิตรอะพี่น้อง <laughs> ถังสองร้อยลิตรค่ะ นี่ ขนาดนี้เลยค่ะเนี่ยแล้วแล้วลืมมาเทเอาออกนะ ถ้า บางทีถังก็จะแตกเพราะว่าน้ำแข็งเขาขยายค่ะ ขนาดถังสองร้อยลิตรยังไม่เหลือนะพี่น้อง ถังเขาขยายแล้วก็จะแตกลืมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ที่เขาเตรียมจะบานในปีหน้านะพี่น้องดูค่ะ เนี่ยนี่ก็คือ ที่นี่เขาเรียกดอกซีเลนน่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตูมตูมขึ้นมาเนี่ยเป็นดอกนะคะดอกเยอะเลยหอมเอามาปลูกเนี่ย นำมาจากท้ายไร่ปลูกเนี่ย ที่เขาจะพร้อมที่จะบานและตูม บาน <laughs> พร้อมที่จะบานในปีหน้าค่ะพอพออากาศอุ่นๆปุ๊บนี่เขาจะรีบแตก ขึ้นมาเลยค่ะ กลัวจะไม่ได้เจริญเติบโต ไปเดี๋ยวไป ดูทานน้ำในสวนเปี่ยมสุขกันจ้ะ ไม่รู้จะเปิดประตูออกได้ไหม เพราะบางครั้ง ก่อนเนี่ยมันล็อกค่ะ เพราะว่ามันแข็ง อ้าว <laughs> วันนั้น ขัดไว้เฉยๆ เพราะเปิดไม่ได้ บ้านคุณคิตเตอร์สงสัยทำงาน กรอบเป็นน้ำแข็งค่ะ โอ้โห พี่น้อง <laughs> โอ้ งามเต๊งามว่า <laughs> เนี่ย ขนาดนี้เลย พี่น้องจ๋า ดูค่ะ คือให้เห็นกันแบบนี้เลย ความเย็นค่ะ ก็เป็นน้ำแข็งอ่ะ สวยอ่ะ พี่น้องเห็นไหมคะ กลายเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำแข็งนะคะ แต่ว่าหอมไม่ได้เอาไม้มา เขี่ยค่ะ ไหนเป็นเกล็ดน้ำแข็งระยิบระยับนะคะ นี่ตรงนี้คือสวนเปี่ยมสุขนะน้องจ๋า นี่แหละพี่น้อง ทนไหวไหม ดูภาพแล้วหนาวแทนไหม แต่ สำหรับคนที่อยู่นานแล้วก็ร่างกายจะชินนะคะ แล้วก็ร่างกายเราก็ต้องแข็งแรงด้วย <laughs> ตอนนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องเดิน เสียงสั่นแล้วค่ะ จะบอกว่าพาพี่น้อง กลายเป็นบอกพาพี่น้อง <laughs> ลิ้นคลานแล้ว พาพี่น้องเดินลงไปสวนสร้างสุขจ้ะ โห สวยมากสวนสร้างสุข <sighs> มาดูกันมาดูกัน นี่ค่ะ เป็นน้ำแข็ง โอ้ อันนี้ก็สวยจ้ะ โอ้ เหมือนสวรรค์ชั้นวิมาน มีก้อนเมฆด้วย อืม คิดดูค่ะว่าหนาวขนาดนี้แหละพี่น้อง <laughs> ก็เป็นน้ำแข็งทั้งหมดนะคะ โอ้โห ตรงนี้สวยมากเลยพี่น้อง นี่ ภาพในช่วงนี้จะสวยมากค่ะ มันไม่ขาวไปซะหมด เพราะมันยังมีดอก มีใบไม้แห้ง ตัดสีขาว ของเอ่ออีทหรือของน้ำแข็งนะ โอ้ย จ้ะ ถ้าเรามาดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือ มันจะปิดไปทั้งหมดแหละ น้ำมันจะไหลอยู่ด้านล่างนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บภาพตรงนี้ลงมาก่อน ตรงฟองอากาศนี่กลายเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็งไปแล้วเพราะเขานิ่งไง ฟองอากาศมันมาค้างอยู่มันนิ่ง มันไม่ไหล มันก็จะเป็นน้ำแข็ง โอ้พระเจ้า ดีใจค่ะ ได้มีโอกาสมาเก็บภาพให้พี่น้องชมนะวันนี้ ไม่งั้นเราพลาดเลยค่ะ ถ้าหิมะมากมากกว่านี้คือมันปิดทานน้ำมันจะ มันไม่เกิดเอฟเฟกต์อ่ะ มันจะนิ่งๆ เพราะน้ำมันจะไหลด้านล่างแล้วด้านบนมันจะเป็นน้ำแข็งค่ะ ดีใจมากที่ ได้สร้าง จุดรีวิวต่างๆเอาไว้ให้ เอฟ ซี ได้ชมมาจ้ะ เราก็บอกตลอดบอกตั้งแต่เริ่มลงมือทำอะไรต่างๆนะจุดแต่ละจุดก็บอกว่า สร้างจุดรีวิวใหม่ คือเราไม่ต้องไป ไปไกลน่ะมันอยู่ในรั้วในสวนของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้อนภาพเดินขึ้นไปมันจะฟินกว่าการลงมาค่ะ สวยงามมากจ้ะสดชื่นพี่น้องจ๋า จ้ะก็แบ่งปันความสดชื่นมาถึงพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะที่ชอบในบรรยากาศแบบนี้นะคะ ขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ นี่จ้ะความหนาวทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> น้ำ กลายเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยค่ะ ในถังในกะละมัง ต้องรีบ ถ้าเขาละลายต้องรีบเอาออกแล้วคว่ำกะละมังนะคว่ำถังนะไม่งั้นแตกค่ะเพราะว่าน้ำแข็งเริ่ม เริ่มขยายตัวเนี่ยเห็นไหมคะก้นเขา เริ่ม ลอยแล้ว อ่าเนี่ยค่ะพี่น้อง ชีวิตของคนเมืองหนาวจ้า